สวัสดีครับพบกับบรรยากาศยามเย็นพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยนะครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีล้อมือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าวันนี้บอกเลยครับราคาหลักพันแน่นอนครับเป็นขอบยี่สิบครับมาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับของแถมครบจบหล่อแน่นอนครับแล้วก็นะครับรับเทิร์นด้วยนะครับรับเทิร์นยังไม่พอ ที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับยังยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับ คลิปวิดีโอทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไปชมนะครับไปชมเลยครับ ครับผมอ่าในส่วนของล้อมือสองที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพูดถึงนะครับตัวนี้สีทองอารามเลยนะครับโอ้โหสวยมากครับอ่าสีน้ำตาลไหมหรือว่าจะออกทองทองนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับอ๋อโอ้โหตัวนี้เป็นลายอะไรเอ่ยทุกคนรู้ยังครับตัวนี้เป็นลายล้อเขาเรียกล้อลายไหนอ่า ล้อลายไหนนะบางคนบอกว่าฟังผิดหรือเปล่าวะที่แรกเปิดมาบอกว่าเป็นขอบยี่สิบจริงๆตัวนี้ขอบยี่สิบนะครับอ่าล้อขอบยี่สิบเลยนะครับอ่า อ๋อโอ้ยจริงๆครับล้อขอบยี่สิบครับตัวนี้เขาเรียกครับลายนะครับตัวนี้ลาย อาร์ อี นะครับ อาร์ อี สามสิบ นะครับขอบยี่สิบนะครับอ่าด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหลังอันนี้กว้างเท่ากันเลยนะครับกว้าง แปดจุดห้า นะครับกว้าง แปดจุดห้า อี ที นะครับ อี ที ยี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันดีกว่าว่าล้อสวยขนาดไหนนะครับ แปดจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะครับอ่าไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะครับเป็นมือสองที่สภาพที่เอี่ยมมากเลยนะครับ นี่ สองวงแล้วนะครับนี่มาดูอีกวงหนึ่งอ่าวงที่สามนะครับไม่มีรอยเลยครับอ่าดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่ามีรอย อ่าบ้างหรือเปล่าแต่ละหนึ่งชุดหนึ่งวงนะอ่าแต่ละหนึ่งวงว่าจะมีรอยไหม ไม่มีรอยเลยนะครับสภาพสวยๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็มาดูยางนะครับว่าอ่าทั้งสี่เส้นนะครับว่าสภาพยางเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับอ่าเส้นที่หนึ่งครับโอ้โหสวยมากเลยครับไม่มีกินข้างเลยนะครับผมอ่าดูเส้นที่สองนะครับนี่ดูตามกันไปเลยนะครับอ่า ดูเส้นที่สามนะครับคุณลูกค้าครับมาดูตามกันไปเลยนะครับเนาะไม่มีกินข้างเลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็อีกหนึ่งเส้นที่ผมบอกนะครับตัวนี้เป็นอ่าเบิกมาใหม่นะครับนี่ดอกล่องลึกๆตุ่มเส้นสียังอยู่เลยนะครับนี่ดูสังเกตดูตุ่มนะครับนี่ตุ่มยังอยู่เลยครับเนี่ยสีเขียวๆนี่ยังอยู่เลยนะครับอ่าชุดนี้นะครับอ่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดราคานะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับล้อพร้อมยางนะครับล้อพร้อมยางครับ ราคานี้โคตรคุ้มเลยนะครับอ่าโอ้โห เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เฉพาะ ล้อนี่ก็คุ้มนะครับเหมือนได้ยางฟรีครับแถมได้ยางใหม่อีกหนึ่งเส้นด้วยนะครับถ้าเราซื้อยางแค่ยางใหม่นะครับหนึ่งเส้นนะครับตัวที่ผมเบิกมาใหม่เนี่ยเฉพาะยางก็ สามพัน กว่าบาทแล้วนะครับนี่ผมเบิกมาให้เลยครับเบิกเบิกใหม่มาให้หนึ่งเส้นเลยเพื่อที่จะได้เข้าเซตกันนะครับเพราะว่ายางมันมาที่แรกมีมาสามเส้นเนาะลูกค้าแตกมาเส้นหนึ่งผมเบิกใหม่ให้หนึ่งเส้นเลยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เก้าพันเก้าร้อย บาทที่ลูกค้าอ่าซื้อในราคานี้แล้วร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับจะมีแถมอะไรบ้างครับนี่ มันพิเศษตรงนี้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองเราก็มีบริการแถมให้นะครับนี่อ่ามีครอบเบรกให้นะครับหนึ่งคู่พร้อมติดตั้งนะครับแล้วก็มีครอบดุมให้สี่ล้อเลยครับอ่าแล้วก็มีน็อตล้อให้ยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับอ่าแล้วก็มีปลอกกันสั่นนะครับมารุ่นไหนที่จะใช้ปลอกกันสั่นร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแถมให้นะครับอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับชุดนี้นะครับ RE สามสิบ ขอบ ยี่สิบหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับใส่ไล่ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับยกเว้นนิสสันครับราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ อี ที ยี่สิบ ไม่ล้นครับกว้าง แปดจุดห้า ยังไงก็ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับชุดนี้จบ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพิกัดร้านบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีครับมาไม่ถูกก็เปิด Google Map มาได้ครับอ่าหรือว่าสนใจติดต่อที่จะเทิร์นนะครับฝาก add ไลน์มานะครับสอบถามคร่าวๆได้ที่เบอร์ไลน์นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปดค้นไลน์ด้วยเบอร์มือถือได้นะครับอ่าเบอร์มือถือก็หัวมุมบนด้านขวานะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ